มีบุญลำเนาเฮือนหอดอกหลังใหญ่ครับ ครับนี่แหละครับพี่น้องครับวันนี้ก็มีผู้ที่จะมาพูดจาปราศัยกันอีกหลายท่าน ครับก็ขอนะครับวันนี้ก็ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องข้าราชการ นะครับแน่นอนครับ เราก็จะยืนหยัดมั่นคงเรียกร้องในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรมใช่ไหมพี่น้อง แต่ละคนแต่ละท่านนี่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันดีเหลือเกิน ลม ช่วงนี้ก็เย็นนะครับเพราะว่าอากาศ เย็นละแดดเริ่มลมตกครับพี่น้องครับเอาละครับวันนี้เราก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน ขึ้นมาพูดจาปราศัยพบกับพี่น้อง ที่อยู่ทางบ้านครับเมื่อสักครู่นี้ พูดจนน้ำไหลไฟดับครับพี่น้อง น้ำมันเครื่องปั่นไฟหมดแต่น้ำมันสมานน้อยเมืองขอนแก่นยังมีอีกครับพี่น้อง ท่านบุญส่งต้องลาออกสถานเดียวครับท่านครับ เพื่อให้คณะตุลาการนะครับเลือกคนเข้าไปใหม่ นักนิติศาสตร์นักรัฐศาสตร์ ที่มองเห็นคุณค่าของพี่น้องประชาชนมีมากมายก่ายกองครับท่านที่เคารพครับ เอาละครับวันนี้ผมสมานน้อยเมืองขอนแก่นครับ ก็ขออนุญาต ขึ้นมาพบปะกับพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ครับเดี๋ยวเอาไว้ช่วงดึกๆนะครับก็จะมาขึ้นมา พบกับพี่น้องจะอยู่ด้วยกันครับพี่น้องครับวันนี้ขอบพระคุณพี่น้องนะครับที่ฟังทางบ้านและก็ฟังอยู่ณที่นี้ แล้วก็ขอฝากถึงท่านบุญส่งด้วยนะครับลาออกด้วยเดียวกับท่านบุญส่งออกอย่างเดียวครับปัญหาอย่างอื่นจะไม่มีใช่ไหมพี่น้องลาออกอย่างเดียวแล้วรับสารภาพจบแล้วก็นะครับโทษทางการทางอาญาก็ว่ากันไปแต่เราพี่น้องประชาชนอโหสิให้แต่ทางกฎหมายท่านต้องแก้ไขปัญหาเองใช่ไหมครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ